ครับ สวัสดีครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่คือผักหวานพันธุ์ใบใหญ่ยอดสีทอง สวนนี้อยู่ที่บ้านหนองทะยุงตำบลหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วผมได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจาก ท่านผอ.ป๊อก ครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เอามาปลูก ผักหวานพันธุ์นี้โตไวมากครับโตไวมากและให้ยอดสวย ครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ พันธุ์ใบใหญ่ยอดสีทองนะครับ ผมปลูกมาแล้ว5 ปีครับ5 ปีได้ทำสาว ได้เก็บยอดไปแล้ว2 รุ่นครับ2 รุ่น นี่ครับยอดที่สวยครับ ยอดรุ่นที่2กำลังจะแทง ฝากเงินไว้กับดิน